เวลาที่เราตัดเล็บอะค่ะ ขอบลึกเกินไปอะเนื้อมันก็จะขึ้นมาขอบหนูหนีบหนังก็ถูกละ เราหนีบหนังแต่เราอย่าไปตัดข้างเล็บมันมาก นี่ไม่มีอะไร
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวพี่เอื้อมจะหนีบหนังของหนูให้แบบให้มันเนียนแล้วมันเรียบนะคะ เวลาที่หนังขึ้นมาใหม่อ่ะหนูเอาวิกทาข้างๆนี่นะ แล้วหาตะไบอ่ะขัดตรงเนื้อตรงเนี้ย เนื้อตรงเนี้ยมันจะยุบไปเลย แล้วเนื้อมันจะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำ
ต้องไปแช่เลยไหมสวัสดีครับ
เดี๋ยวนั่งรอข้างนอกกันนะ
คนไหนทำมาอ๋อ
ดีถนน
ทำไมวันนี้มาไวอ่ะ
ขอโทษค่ะ วันนี้จะออกต่างจังหวัด
กำลังจะคิดเลยว่าถ้ามา6 โมงแล้วแม่ไม่รอ
โอ้ย ไม่มีอะไร
แช่เลยจ้ะของน้องก๊อฟ
ยังไง
หนูนั่งเลยลูก หนูนั่งเลย
ให้แช่
ใช่เลยใช่เลยครับ
นี่หนูเพิ่งออกมาจาก สระแก้วเหรอ
มาตั้งแต่เช้าแล้วแม่เริ่ม
อืม
รีบไปหมด เดี๋ยวมีเรื่องเล่าด้วยนะ
โอเค ทะเลาะกับตำรวจใช่ไหม
ไม่มี
ถ้าหนูไม่ตัดลึกเข้าไปข้างในเนื้อตรงนี้มันจะไม่ปูดนะ เวลาหนูตัดเล็บหนูตัดโค้งๆอย่างนี้ แค่นี้พอ อย่างเงี้ย ก็หนีบหนังเอา เห็นไหมคะเรียบ เวลาที่ ข้างเล็บตรงนี้ของหนูสมมติว่ามันแข็งขึ้นมาเอาวิกทาอย่างนี้นะคะแล้วหนูก็หา ตะไบอะค่ะขัดตรงนี้ ขัดอย่างนี้ แล้วเนื้อตรงนี้มันจะไม่แข็ง
ใช่ ปกติไม่เคยขัดเลยครับ
ก็อันนั้น
มันก็ เนื้อมันก็จะแข็ง
ใช่ก็คือว่าเพราะว่าหนูอะ ตัดกินเข้าไปในคำใหญ่อย่างเงี้ย พอเราตัดกินเข้าไปคำใหญ่เวลามันแห้งเสร็จมันก็จะกลายเป็นเนื้อที่มันพองๆขาวๆนะคะหนูหนีบ
ใช่ครับ
แต่ทีนี้หนูไม่ต้องหนีบแล้วนะหนูเอาวิกทาแล้วก็ขัดเลย
โอเคครับ
เนื้อตรงนี้มันก็จะไม่ปูดละ ที่มือหนูเป็นไหมนะ
ไม่เป็น
ยังดูซิ โอเค สะอาดไหมลูก เสร็จแล้ว